ครับก็เอามวลสารนะครับมาให้กับทางโรงงานนะครับ ให้ใส่ตุ้นเนื้อ ก็เรียบร้อยครับ เอามวลสารให้กับเจ้าของโรงงานแล้วนี่ เดี๋ยวเขาผสมหลอมเสร็จเดี๋ยวเรามาเอากันอีกทีหนึ่งนะครับ ฝากติดตามด้วยครับ วิทยาสุเรนทร์ Fc นะครับ เสมามหาสมปรารถนาหลวงปู่เจอครับ